เป็นขนมอะไรคะคุณยาย
ขนมเปียกปูนค่ะ
อันนี้เป็นขนมเปียกปูนนะคะ กวนขนมเปียกปูน เครื่องผสมมีอะไรมั่งคะคุณยาย
มีแป้งข้าวเจ้าน้ำตาล
มีแป้งข้าวเจ้า มีน้ำตาล
มีเจ็ดน้องปูน
มีน้ำปูนใสนะคะ มีกะทิไหมคะคุณยาย
ไม่ กะทิไม่ได้กะทิมีเสีย
กะทิใส่ไม่ได้นะคะ อะไรคะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้า
ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ขนมเปียกปูน ใช้ไฟแรงไหมคะ
ไม่แรงแรงไม่ได้แรงไม่
กวนถึง ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
กวนประมาณสามสิบนาทีนะคะ